สวัสดีครับ พบกับโครงการมหาวิทยาลัยทักษิณสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ วันนี้เป็นการเดินทางวันที่ ห้าสิบหก ครับ เราอยู่กันที่ตำบลหานเทาอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับ เราแคมปิ้งกันบริเวณใกล้ๆกับสถานีรถไฟหานเทานะครับ ตำบลหานเทาเป็นตำบลที่มี ภูมิประเทศดีมากครับ มี รถไฟตัดผ่าน เป็นพื้นที่ราบสูงนะครับส่วนใหญ่ประชากรที่นี่ก็จะมีอาชีพเป็นสวนยางพาราครับ วันนี้จุดที่เราแคมปิ้งนะครับเป็นสถานที่ พักคอย ของเทศบาลครับที่ผ่านมาก็ได้ใช้เป็นจุดในการช่วยเหลือนะครับในการระบาดของโรคโควิดครับ เรามาดูกันครับว่าตำบลหานเทานะครับ น้องๆนะครับลงชุมชน สิบ เอ็ดเดือนแล้วครับ ผ่านมาน้องๆไปเจอกับผลิตภัณฑ์อะไรมาบ้างนะครับตำบลหานเทานั้นน่าจะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายเลยทีเดียวครับ เพราะเป็นชุมชนที่มีการรวมตัวมายาวนานครับสำหรับชุมชนตำบลหานเทา มีโรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์ถ้าเคยเคยดูรายการชิงช้าสวรรค์นะครับวงดนตรีของที่นี่ก็เคยไปแข่งแล้วก็ได้รับรางวัลครับ ทีมงานของน้องๆนะครับ เยาวชน ตำบลหานเทานะครับ นวัตกรชุมชนที่นี่ทำงานเข้มแข็งมากครับ เรามาดูกันครับน้องๆมีผลิตภัณฑ์อะไรมานำเสนอครับ ขอเชิญพบกับน้องๆนวัตกรชุมชนตำบลหานเทาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญลักษณ์จินดาค่ะ นวัตกรชุมชนตำบลหันเทา ตำแหน่งหน้าที่ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชนค่ะ และพิธีกรหนุ่มรูปหล่อวันนี้น้องเจมส์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องกีมนะครับ นายพงศิษฐ์กรุงนวลครับ นวัตกรชุมชนตำบลหานเทาครับ ตำแหน่งพัฒนาทักษะอาชีพใหม่ครับ
บริบทของชุมชนตำบลหานเทานะคะ อาชีพหลักในชุมชนของเรามีดังนี้ค่ะ
ครับ อาชีพหลักได้แก่การทำนาทำสวนปาล์มครับ เลี้ยงสัตว์ และก็มีเกษตรกรที่เป็นต้นแบบครับทฤษฎีใหม่เส้นโคกหนองนาเป็นต้นครับ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีฟาร์มแพะฟาร์มแกะที่หมู่บ้านม่วงทวนหมู่สามในตำบลหานเทาของเราค่ะ เรายังมีวัดป่าเขาวงทับไพรนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนภูเขานะคะ สามารถมองลงมาแล้วเห็นทิวทัศน์ของตำบลหานเทาค่ะ
ครับ และก็มีวัดทุ่งขุนหลวงนิมิตนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่ได้จดทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ ซึ่งเป็นที่สถานที่ที่สงบน่าไปพักผ่อนหย่อนใจครับผม
โอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหานเทา อาจารย์จิตเพ็งพุ่มได้มากล่าวเปิดกิจกรรมแคมปิ้งนี่แหละพัทลุงบ้านฉันขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ท่าน ดรพลกฤษ ผู้รับผิดชอบโครงการ ท่านรองนายก ท่านปลัดเทศบาลตำบลหนานเทา ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนานเทา ท่านผู้มีเกียรติ และก็น้องๆนวัตกรนวัตกรที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจนะครับที่ ได้มาร่วมโครงการแคมปิ้ง พัทลุงบ้านฉันตำบลหนานเทานะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับนะครับที่ทางคณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัยทักษิณ และก็ น้องๆนวัตกรทุกท่านนะครับที่มาจัดกิจกรรมณตำบลหานเทาของเรานะครับ ใน บริบทของ ตำบลหานเทานะครับ ตำบลหานเทาเราเนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตารางกิโลเมตรนะครับ เราทางด้านทิศตะวันออกเนี่ย พื้นที่จะไปติดกับ เทศบาลอ่าวพยูน เทศบาลดอนประดู่ของอำเภอปากพยูนนะครับ ทางทิศใต้ จะ บรรจบกับ เทศบาลดอนประดู่ของอำเภอปากพยูนและก็ อบต.โคกทรายอำเภอป่าบอนนะครับ ทิศเหนือ จะจดอยู่กับ ที่โทษนะ องค์การบริหารส่วนตำบล ตำบลฝาละมีและก็ ตำบลวังใหม่นะครับของป่าบอนแล้วก็ทิศตะวันตกติดกับ อบต.ทุ่งนารีนะครับอำเภอป่าบอนนะครับ ใน พื้นที่ทั้งหมดทั้งห้าสิบสองตารางกิโลเมตรนะครับ เรามีประชากร ในตำบลของเราเนี่ย ประมาณหมื่นคนเศษๆนะครับ อาชีพ หลักๆนะครับของ คนตำบลหนานเทาก็คือ อาชีพทำนานะครับสวนยางพารานะครับและก็ มีอาชีพเสริมอยู่ในหลายๆส่วนนะครับ มีผู้คนนับถือศาสนาสองศาสนา คือศาสนาพุทธและก็ศาสนา อิสลามนะครับ ในส่วนของพื้นที่ในตำบลหนานเทา ในส่วนของประชากรนั้น ทุกคน จะมีนิสัยโอบอ้อมอารีนะครับเป็นที่ ประทับใจของคนที่มาเที่ยวอยู่ในตำบลหนานเทาอยู่ โดยตลอดนะครับ นอกจากในด้านอาชีพแล้วนะครับ ในส่วนของ ที่อยากจะแนะนำก็คือแหล่งท่องเที่ยว นะครับ แหล่งท่องเที่ยวของ ในตำบลหานเทานะครับ เราก็มี วัดหานเทานะครับ เป็นวัดที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนในตำบลหานเทานะครับ โดยมีท่านพระครูรังสีโสพล ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของคนตำบลหานเทา และก็มีวัด เขาวงทับไครนะครับ ตามที่ทางน้องๆเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยนะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่บนเนินเขาถ้าเผื่อว่า ได้ขึ้นไปเยี่ยมชมจะเห็นทิวทัศน์อย่างสวยงามนะครับ และอีกวัดหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ วัดทุ่งขุนหลวงนิมิตรนะครับ เป็นวัดโบราณนะครับที่ มีประวัติยาวนาน ใกล้เคียงกับ วัดอีกหลายๆวัดที่เคยเกิดขึ้น ยกตัวอย่างว่าวัดพระธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วัดเขียนบางแก้ว ซึ่งมีประวัติที่เชื่อมโยงกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของตำบลหนานเทานะครับ ในส่วนของ สินค้าโอท็อปนะครับที่ เด่นๆดังๆก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับ โดยยกตัวอย่างว่า สละสละลอยแก้ว เรามีเครื่องแกงนะครับ เรามี นอกจากนั้นก็มีพวกผลไม้นะครับ นะครับ เราก็มีข้าวสังหยดที่ดดที่ดังอยู่นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ก็ มีหลายๆส่วนที่ อยากจะเชิญชวนให้คนที่อยู่ในสถานที่ต่างๆได้มาเยี่ยมมาชมนะครับ และก็จากการที่ทาง มหาวิทยาลัยทักษิณได้มีโครงการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการแนะนำสินค้าโอท็อปของตำบลหานเทาครั้งนี้ก็ถือว่า เป็นการดำเนินโครงการที่ตรงจุดตรงเป้าหมายนะครับ เพราะว่า ในตำบลหานเทาของเราเนี่ย มีสิ่งดีๆหลายเรื่องนะครับ แต่เราขาดโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการประชาสัมพันธ์สินค้า เพราะฉะนั้นวันนี้ จากการที่ทางมหาวิทยาลัยทักษิณ โดยน้องๆนวัตกร ได้มาจับโครงการนี้ขึ้น แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับพ่อแม่พี่น้อง ในตำบลหานเทา ได้มีโอกาสที่จะได้เสนอสินค้า แนะนำสินค้าให้กับคน ต่างถิ่นต่างที่ได้รู้จัก และเมื่อมีโอกาสได้มาเที่ยวตำบลหานเทาก็จะได้ สั่งซื้อติดไม้ติดมือนะครับเพื่อที่จะไปฝากกับญาติสนิทมิตรสหายต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ในนามของตำบลหานเทา ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยทักษิณท่านดรพลกฤษ น้องๆนวัตกรทุกท่านนะครับที่มาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับ บัดนี้ก็ถือว่าถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับผมนายจิต เพ็งพุ่ม ท่านรองยูโซะ ท่านปลัดชวลินและก็สมาชิก สภาเทศบาลตำบลหานเทา ถือโอกาสนี้ ขอเปิด โครงการแคมปิ้ง นี่แหละพัทลุงบ้านฉันตำบลหานเทาณบัดนี้สวัสดีครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีและคณะนะคะที่ให้เกียรติได้เปิดกิจกรรม แคมปิ้งนี่แหละพัทลุงบ้านฉันตำบลหานเทาขอกราบขอบพระคุณค่ะ โอกาสต่อไปนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน